สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาติดตาม ช่วงพักแปลงนานะครับ ตรงนี้พื้นที่6ไร่นะครับ ช่วงพักแปลงนาเราก็ ปั่นฟางสดนะครับ ลงไปเป็นปุ๋ยในดินนะครับ แล้วก็ น้ำ พอ เฉาะแฉะนะครับไม่ท่วมขังนะครับ ตรงพื้นที่ที่แห้งเนี่ยมันก็จะได้ ออกซิเจนนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับพวกเมล็ดหญ้าพวกข้าวเหลือมันได้งอกนะครับ ดูนะครับ ตรงไหนที่น้ำท่วมขังนะครับ สังเกตไหมฮะไม่มีหญ้าขึ้น มันจะไปขึ้นอีกทีก็ตอนที่เราปลูกข้าวจริงลงไปนะครับ ตอนนี้พักนา มาประมาณเกือบ1เดือนแล้วนะครับ ดูชัดๆครับพวกลูกหญ้าครับ ฝั่งนี้เราเพิ่งหว่านแกลบดำลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าเราหว่านไปเพื่ออะไรนะครับ แกลบดำ เปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้หว่านนะครับ นี่ครับสังเกตครับ ตรงไหนที่ น้ำขังไม่มีหญ้าขึ้นนะครับ ตรงที่เราปล่อยแห้งนะครับ สังเกตไหมฮะลูกหญ้าขึ้นเพียบนะครับ อันนี้เป็นการลดประชากรวัชพืชในฤดูการเพาะปลูกจริงนะครับ